พระเอกมาเจอนางเอกที่ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ พระเอกเลยทักว่าเดี๋ยวนี้ติดโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าเลยนะ เธอก็ตอบว่ากำลังคุยกับเหินตวน พระเอกก็แอบหึงและรู้สึกหงุดหงิดตั้งแต่เช้านางเอกออกมาหาเหินตวน เขาก็ขอให้เธอช่วยติดต่อเซียวเซียวให้หน่อยจะไปรักษาด้วยเพราะรู้ว่าเธอเป็นหมอนางเอกบอกว่าเซียวเซียวเป็นหมอสูตินารีนะ จะรักษาจริงเหรอ เหินตวนบอกว่าก็พอถูไถได้นะ เฮ้ยจะรักษาอะไรเนี่ย พระเอกเตรียมอาหารไว้ให้นางเอกซะเพียบและส่งข้อความไปหานางเอกให้เธอรีบกลับบ้านกะรอกินข้าวด้วยกัน แต่นางเอกก็ส่งข้อความตอบกลับว่ากำลังกินข้าวเย็นกับเหินตวนอยู่ และคงไม่กลับไปกินแล้วทำเอาพระเอกสุดเซ็งอีกแล้ว จากนั้นก็นั่งรอนางเอกจนเผลอหลับไป เมื่อนางเอกกลับมาก็ถามพระเอกว่าทำไมมาหลับอยู่ตรงนี้ พระเอกก็บ่นว่าน่าจะส่งข้อความมาบอกกันบ้างว่าจะกลับช้านางเอกจึงได้ถามว่าตั้งใจทำอาหารเพื่อเธอเลยเหรอ พระเอกก็ปากแข็งและตอบไปว่าใครตั้งใจทำให้กันล่ะ ของในตู้เย็นใกล้เสียเลยเอามาทำตะหากนางเอกจึงบอกว่าได้ห่อข้าวมาให้พระเอกแล้วด้วยเพราะร้านที่เหินตัวแนะนำมาอร่อยจริงๆ พระเอกก็บอกว่าไม่กินของที่ห่อมาหรอกนางเอกเลยบ่นว่าพระเอกหาเรื่องเธออีกแล้ว วันก่อนยังกินข้าวห่อที่บริษัทได้อยู่เลย แต่พอเธอห่อมากลับไม่กิน แถมตอนอยู่ที่บริษัทก็แต่เร่งรายงานการประชุมเธออยู่คนเดียว ไม่ได้เรียกหาเรื่องแล้วเรียกอะไร และบ่นต่อว่านิสัยของเขาเข้ากับคนอื่นได้ยากจริงๆ เจอนางเอกบ่นยาวซะขนาดนี้พระเอกก็เลยหงุดหงิดและบอกว่า ต่อไปนี้จะทำกับข้าวเองกินเองก็แล้วกัน ต่อมาที่บริษัทเสี่ยวเคอมาขอให้นางเอกช่วยส่งเอกสารไปให้บริษัทคู่ค้า2แห่ง เพราะเธอต้องรีบกลับบ้านนางเอกก็ไปส่งให้ แต่ดันส่งเอกสารสลับกัน พระเอกจึงเรียกนางเอกขึ้นไปพบที่ดาดฟ้า และได้ถามว่าช่วยส่งเอกสารแทนเสี่ยวเคอใช่ไหม รู้หรือเปล่าว่าส่งสลับกับอีกบริษัทหนึ่ง ตอนนี้บริษัทคู่ค้ารู้ราคาขั้นต่ำของอีกบริษัทแล้ว แต่โชคดีที่บริษัทของเราทำราคาเท่ากันนางเอกก็แก้ตัวว่าดูดีแล้วจริงๆ ไม่น่าผิดเลย พระเอกจึงได้เตือนว่าต่อไปอย่ารับงานคนอื่นมาทำอีก หน้าที่ใครก็หน้าที่คนนั้น อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นนางเอกก็เถียงว่าไม่ได้ยุ่ง แค่อยากช่วยเหลือเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงานก็ควรช่วยเหลือกัน พระเอกบอกว่าเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือกันไม่ผิด แต่ถ้าอีกฝ่ายจงใจทำล่ะนางเอกบอกให้พระเอกอย่าระแวงเกินเหตุ เพราะเธอกับเสี่ยวเคอไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน แต่ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอีกด้วย ต่อมาในวันหยุดนางเอกก็นั่งกินบะหมี่หลัวอย่างสบายใจ พระเอกก็มาบ่นว่าตกลงกันแล้วนี่นาว่าจะไม่กินในวันหยุดนางเอกเลยย้อนว่าถ้าไม่ชอบกลิ่นของมันก็หาวิธีเอาเองสิ พระเอกเลยเอาคืนด้วยการเอาน้ำหอมมาฉีดดับกลิ่นซะเลยนางเอกก็ไม่ยอมแพ้ไปเอากีตาร์มาดีดเสียงดังรบกวนพระเอกอีก พระเอกเลยไปคว้าเครื่องเป่ามาเป่าแข่งกับเสียงนางเอก ชนิดไม่มีใครยอมใคร แต่แล้วขณะดวลเสียงกันอยู่นั้นเสียงออดประตูก็ดังขึ้นนางเอกคิดว่าเป็นป้านิติบุคคลมาบ่นแน่เลย เรื่องที่ทำเสียงดังกันในบ้าน แต่เมื่อไปเปิดประตูกลับพบว่าเป็นเสี่ยวเขอที่มาหานางเอกจึงรีบโกหกว่าบ้านไม่เรียบร้อยขอเก็บแป๊บนึง จากนั้นก็รีบไปบอกพระเอกให้หลบไปก่อน เพราะไม่อยากให้เพื่อนเข้าใจผิด พระเอกจึงได้ถามว่าทำไมต้องหลบด้วย เราเช่าบ้านอยู่ด้วยกันอย่างบริสุทธิ์ใจนี่นะนางเอกบอกว่าในสายตาคนอื่นมันต่างกันนะ พูดไปใครจะเชื่อ เมื่อพาพระเอกไปหลบได้แล้วนางเอกจึงไปเปิดประตูให้กับเสี่ยวเคอเข้ามา เสี่ยวเคอก็ถามว่าห้องยังว่างอยู่ใช่ไหมจะขอเช่า นางเอกจึงรีบบอกไปว่าตอนนี้มันไม่ว่างแล้ว พระเอกคิดจะแกล้งนางเอกจึงได้ทำเสียงดังขึ้นนางเอกเลยรีบโกหกเพื่อนว่าเป็นเสียงแตรรถแถวนี้ เมื่อพระเอกเห็นนางเอกต้องการจะปิด เขาก็ยิ่งอยากจะเปิดเผยให้ได้ แกล้งส่งข้อความไปบอกให้นางเอก บอกให้เสี่ยวเขอกลับไปก่อน เพราะเขาจะรีบเข้าห้องน้ำแต่นางเอกก็ไม่ยอมตอบข้อความของพระเอก พระเอกเลยโทรหาซะเลย แต่นางเอกก็ไม่ยอมรับสายอีก เสี่ยวเคอเห็นว่าเป็นสายของเจ้านายเลยบอกให้นางเอกรีบรับนางเอกบอกว่าเจ้านายโทรมาวันหยุดแบบนี้ต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ ไม่รับน่ะดีแล้ว เสี่ยวเคอก็บ่นว่าเจ้านายนิสัยไม่ดีจริงๆ อารมณ์ก็ร้าย ทำงานก็เข้มงวดเกินไป มาเป็นชุดจนนางเอกต้องปรามเอาไว้ และบอกว่าความจริงเจ้านายก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้น มีข้อดีเยอะแยะ จากนั้นก็รีบบอกให้เสี่ยวเคอรีบกลับบ้านไปก่อน เพราะเห็นว่าพระเอกมายืนแอบฟังอยู่ แต่แล้วพระเอกก็เปิดเผยตัว เสี่ยวเขอเลยรีบขอกลับบ้าน และสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับที่เจ้านายมาอยู่บ้านนางเอก เมื่อเพื่อนกลับไปแล้วนางเอกมาถามพระเอกว่าทำไมไม่อธิบายหน่อย คราวนี้ได้เข้าใจผิดกันไปใหญ่ พระเอกก็บ่นว่าส่งข้อความหาและโทรหาแล้วเธอไม่ยอมรับสายเองจะให้ทำยังไงล่ะ ก็คนมันอยากเข้าห้องน้ำนางเอกบ่นบางว่าคนในบริษัทคงเข้าใจผิดเอาเรื่องเราไปซุบซิบกันแน่ พระเอกบอกว่าเข้าใจผิดก็ผิดไปสิ เช่าอยู่ด้วยกันกับกินอยู่ด้วยกันมันต่างกันตรงไหนใครจะเชื่อแหมย้อนนางเอกอีก วันต่อมาที่บริษัทนางเอกเดินเล่นมือถือเพลินๆ ไม่ทันเห็นว่าป้ายนิทรรศการปลิวมา แต่โชคดีที่พระเอกเห็นเขาและปัดออกไปได้ทัน หลังจากนั้นนางเอกจึงได้มาช่วยติดพลาสเตอร์ยาให้กับพระเอก แต่ก็แอบงงว่าป้ายมันล้มไปแบบนั้นทำไมพระเอกเจ็บที่หลังมือได้ เขาตอบว่าไม่ได้เจ็บเพราะป้ายนั่นสักหน่อย ปอกแอปเปิลและมีดบาดมือเลยเจ็บมาถึงตรงนี้ และบอกให้เธอนั้นติดแผลให้เขาอีกมาพระเอกหาเรื่องอ้อนนางเอกนะเนี่ย ยังไม่จบพระเอกยังบอกว่าป้ายมันทิ่มหลังอีกด้วย ตอนนี้ก็ปวดหลังมากนางเอกจึงบ่นว่าป้ายมันทำจากโฟมทิ่มหลังคนไม่ตายหรอก มีอะไรจะบอกกับเธอหรือเปล่า อย่ามาเจ้าเล่ห์แบบนี้ จากนั้นก็ถามต่อว่าอยากไล่เธอออกหรอ หรืออยากให้เรามาคุยกันดีๆ พระเอกก็แอบยิ้มนางเอกบอกว่าเหลือสัญญาเช่าอีกเดือนครึ่ง จากนั้นก็ยอมตกลงคุยดีๆกับพระเอก และชวนเขามากินข้าวด้วยกันด้วย หลังจากนั้นที่ร้านกาแฟนางเอกก็แบ่งบะหมี่หลัวให้พระเอกกินด้วย พระเอกก็ไม่อยากกินเพราะเกลียดกลิ่นของมันนางเอกจึงบอกว่าบะหมี่นี้ก็เหมือนพระเอก ดูแล้วนิสัยแย่มาก แต่พอได้พูดคุยสักหน่อยก็พบว่าที่จริงมันไม่เลวเลย พระเอกก็แอบยิ้มและพูดว่ามันน่าคบตั้งแต่แรกแล้วล่ะ หลังจากโดนนางเอกคะยั้นคะยอให้กินอยู่ พระเอกเลยลองชิมสักคำ จากนั้นก็พบว่ามันก็อร่อยดีเหมือนกัน ต่อมาในวันหยุดนางเอกก็ซื้อขนมไปตุนไว้เพียบ และกะจะไม่ออกไปไหนด้วย แต่พอจะจ่ายเงิน เงินก็ดันไม่พออีก แต่คราวนี้พระเอกเห็นเขาก็ใจดีมาก จ่ายเงินให้เธอด้วย เมื่อกลับมาถึงบ้านนางเอกก็กินไปเล่นมือถือไป ข้าวของในบ้านก็รกไม่สนใจเลย ขยะก็ไม่เอาไปทิ้งอีกด้วย พระเอกไม่เห็นเขาก็ใช้นางเอกเก็บกวาดขยะซะบ้างนางเอกก็รับปากว่าจะทำ แต่เมื่อพระเอกกลับมาอีกรอบนางเอกก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมไม่ยอมเก็บกวาดอะไร พระเอกจึงได้ถามว่านี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไหนรับปากว่าจะทำ เธอก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บให้ ชวนพระเอกมานั่งกินด้วยกัน พระเอกทนดูไม่ได้เลยไปเก็บกวาดซะเองแถมจัดสเปะอีกด้วย ตกค่ำเหินตวนเดินดุมๆอยู่หน้าหมู่บ้านป้านิติบุคคลจึงมาถามว่ามาหาใครเหินตวนบอกว่าเขาเป็นแขกของบ้าน3201ป้าจึงทักว่ามาหาคู่รักนั่นเหรอเมื่อเหินตวนรู้เข้าก็งอนพระเอกไม่ยอมเข้าไปหาป้านิติบุคคลโทรหาพระเอกให้ออกมาพบเพื่อนเหิงตวนถามว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่าทำไมต้องปิดบังกันด้วยพระเอกก็งงว่าปิดบังเรื่องอะไรเหินตวนได้ถามว่าชอบเธอเหรอแล้วทำไมถึงไม่บอกฉันเหินตวนดันคิดว่าพระเอกเป็นแฟนกับเซียวเซียวพระเอกก็ถามว่าเธอไหนเหินตวนพูดต่อว่าพระเอกควรซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ จากนั้นก็บอกว่านางเอกรออยู่จะรีบไปหาเหินตวนมานั่งดูหนังกับนางเอกอย่างสนิทสนมพระเอกมาเห็นเข้าก็ยอมไม่ได้เลยมาแทรกกลางระหว่างทั้งคู่และขอดูหนังด้วยเหินตวนก็แกล้งใช้ให้พระเอกไปหยิบขนมมาให้กินหน่อยนางเอกจะไปหยิบให้แต่เหินตวนบอกว่านางเอกเป็นแขกของบ้านนี้นั่งเฉยๆเหอะนางเอกจึงได้บอกว่านี่เป็นบ้านของเธอนะทำไมถึงบอกว่าเธอเป็นแขกล่ะเหินตวนก็ถามว่านี่ไม่ใช่บ้านของเซียวเซียวหรอวันก่อนเห็นเธอมายืนอยู่หน้าบ้านและถามพระเอกว่านายบอกเองไม่ใช่หรอว่าเพื่อนบ้านใหม่ของนายคือเซียวเซียวพระเอกก็ย้อนว่าไปบอกตอนไหนกันเพื่อนบ้านใหม่คือนางเอกตาหากจากนั้นพระเอกก็ถามว่าคนที่เหินตวนชอบคือเซียวเซียวไม่ใช่นางเอกใช่ไหมเหินตวนก็ตอบว่าใช่จะเป็นนางเอกได้ยังไงนางเอกจึงรู้ความสัมพันธ์ของพระเอกกับเพื่อนว่าไม่ใช่อย่างที่เธอคิดด้านพระเอกก็แอบดีใจที่เพื่อนไม่ได้ชอบนางเอกเมื่อนางเอกรู้ว่าพระเอกเป็นผู้ชายแท้ๆก็คิดว่าไม่น่าให้เขาเข้ามาเช่าบ้านอยู่เลยเริ่มรู้สึกกลัวพระเอกเพราะตลอดเวลานั้นไม่ได้ระมัดระวังตัวเลยที่บริษัทพอตกเย็นพระเอกก็มายักคิ้วหลิ่วตาให้นางเอกบอกว่าจะรอกลับบ้านพร้อมกับเธอด้วยนางเอกกลัวคนในที่บริษัทจะซุบซิบนินทาจึงได้เรียกพระเอกออกมาพบ และขอร้องว่าอย่ามาแกล้งเธออีกเลยเพราะเธอกลัวคนจะเอาไปลือกันมั่วๆระหว่างเรานั้นเป็นแค่เจ้าของบ้านกับผู้เช่าเท่านั้นและขอเว้นระยะห่างกับพระเอกด้วยเมื่อนางเอกอยากเว้นระยะห่างในที่ทำงานพระเอกก็เรียกใช้แต่เธอตลอดทั้งๆที่เป็นงานคนอื่นก็โยนให้นางเอกทำเพื่อกะแกล้งให้เธอมาอยู่ใกล้ๆเขาแถมยังแกล้งให้นางเอกทำโอทีอยู่คนเดียวอีกด้วย แต่แล้วจู่ๆพระเอกก็เห็นเหมือนคนกระโดดตึกลงมาจึงได้บอกให้นางเอกรีบแจ้งตำรวจนางเอกรีบออกไปดูข้างนอกแต่เมื่อกลับเข้ามาก็ไม่เห็นพระเอกจึงรีบมาดูบนดาดฟ้าและพบว่าเขานั่งอยู่เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างและดูหวาดกลัวด้วยนางเอกจึงเดินเข้ามาบอกว่าไม่มีคนตกตึกมีแค่คนทำความสะอาดหน้าต่างเท่านั้นหลังจากนั้นนางเอกก็มานั่งเป็นเพื่อนพระเอกรอกลับบ้านพร้อมกับเขา และนั่งรอจนเผลอหลับไปซบตรงไหล่พระเอกด้วยตกเย็นเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาก็ยื่นมือไปจับมือพระเอกไว้และชวนเขากลับบ้านด้วยกันพระเอกก็เผลอจับมือนางเอกมาจนถึงบ้านทำเอานางเอกแอบเขินรุ่งเช้าพระเอกทำกับข้าวจัดโต๊ะซะเรียบร้อยเพื่อขอบคุณนางเอกที่อยู่เป็นเพื่อนเขาเมื่อวานด้วย ตกเย็นเมื่อพระเอกกลับมาที่บ้านก็พบว่านางเอกเอากระเป๋าของเขามาวางไว้ที่หน้าบ้านและบอกยกเลิกสัญญาเช่าพระเอกก็โทรไปบ่นว่ายังเหลือเวลาอีกตั้ง8ชั่วโมงและอ้างว่ามีของกินในตู้เย็นขอเข้าไปกินหน่อยได้ไหมเพราะตอนนี้หิวมากวอนจนนางเอกใจอ่อนยอมให้เขาเข้าไปอีกพระเอกก็นั่งกินเกี๊ยวอยู่คำหนึ่งครึ่งชั่วโมงเพื่อกะอยู่ในบ้านต่อถ่วงเวลานางเอกแต่สุดท้ายก็โดนนางเอกไล่ไปจนได้ ต่อมาเซียวเซียวลองจับชีพจรของนางเอกดูนางเอกพูดถึงพระเอกไปก็แอบอมยิ้มและบอกว่ายิ่งสนิทกันเรื่อยๆเวลาเห็นเขาก็เริ่มประหม่าเซียวเซียวจึงบอกว่าทุกครั้งที่พูดถึงพระเอกใจของนางเอกเต้นแรงมากอาการแบบนี้แปลว่าชอบเขาเข้าแล้วด้านพระเอกที่เริ่มชอบนางเอกก็ไปปรึกษาเหินตวนเหินตวนจึงแนะนำวิธีดีๆให้เมื่อถึงวันเกิดของนางเอกพระเอกก็บอกให้พนักงานทุกคนเลิกงานได้เร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงเมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านก็พบเซอร์ไพรส์ที่เพื่อนๆจัดเตรียมงานวันเกิดไว้ให้เหินตวนสูบลูกโป่งและเกิดทำแตกใกล้ๆนางเอกพอดีพระเอกเข้ามาช่วยเอามือปิดหูเธอไว้ด้วยความเป็นห่วง